ฮัลโหลโป้ว่าไง
ฮัลโหลบิวเสาร์นี้ว่างปะ
อืมเหมือนจะว่างอยู่นะมีอะไรวะ
ไปกินไข่ข้นปูเจ๊ไฝมิชลินด้วยกันเปล่า
ฮะเสาร์นี้อะนะ
เออดิทำไมอ่ะ
ทำไมกล้าไปวะคนเยอะเดี๋ยวติดโควิดนะเว้ยถ้าเป็นหนักขึ้นมาต้องหาเตียงอีกยิ่งหายากๆอยู่
โหฉีดวัคซีนไปแล้วถึงติดก็ไม่เป็นหนักหรอกนะ แล้วนี่นายยังไม่ฉีดอีกเหรอ
ยังเลยว่ะ
เมื่อได้ยินคำถามนั้นแล้ว บิวก็คิดกับตัวเองอย่างกังวลว่า จะไปฉีดก็ฉีดไม่ได้ แม่ก็นอนติดเตียง น้องก็นั่งรถเข็น บ้านก็ไกลจากที่ฉีดอีก
เอ๊ะลองโทรถามเพื่อนคนอื่นๆดีกว่า ฮัลโหลไอ้หนุ่ม
ฮัลโหลว่าไงเพื่อนบิว
ฉีดวัคซีนยัง
ฉีดแล้วสิ
เออ ฉีดวัคซีนยังสิ
ฉีดครบ3เข็มแล้วจ้ากำลังสะสมแต้มอยู่10ฟรี1
ฉีดวัคซีนยังงับ
ยังไม่ได้ฉีดเลยครับแต่ว่า ฉีดเข็มแรกเมื่อรืนนี้เป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะ
เอาไงดีวะคนอื่นเขาฉีดกันหมดแล้วแล้วบ้านเราจะไปฉีดยังไงดี
ฮัลโหลบิวเห็นนี่ยัง TeleVac โครงการฉีดวัคซีนที่บ้านอะ
เฮ้ยเหรอขอดูก่อนนะ
จากนั้นบิวก็ไม่รอช้า รีบจองฉีดวัคซีนทันที โดยจองผ่านแอปหมอพร้อม ขั้นแรกเลือกจองโหมด TeleVac ต่อมากรอกชื่อและนามสกุล ข้อมูลส่วนตัวของตนเอง และสมาชิกในบ้านจนครบ จากนั้นเลือกวันที่จะฉีดและกรอกที่อยู่ เพื่อให้รถ TeleVac มาฉีดวัคซีนได้ถึงที่บ้าน จนในที่สุดก็ถึงวันนัดหมาย รถ TeleVac มาจอดที่หน้าบ้านบิว ภายในรถ TeleVac นี้จะมี 1. ตู้เก็บความเย็นสำหรับบรรจุวัคซีนให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์ 2. เครื่องสแกนบัตรประชาชนสำหรับการยืนยันตัวตน 3. เจ้าหน้าที่ฉีดวัคซีน 4. เครื่องวัดความดันเพื่อตรวจให้แน่ใจว่าพร้อมฉีดวัคซีนหรือไม่ จากนั้นบิวและครอบครัวก็ได้รับบริการฉีดวัคซีน โดยมีขั้นตอนดังนี้ 1. สแกนบัตรประชาชนเพื่อยืนยันตัวตน 2. วัดความดันและซักประวัติ 3. ฉีดวัคซีน 4. สังเกตอาการในบ้านเป็นเวลา 30 นาที 5. ตรวจสอบวันนัดหมายฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 ผ่านแอปหมอพร้อม 6. สมาชิกในบ้านทุกคนได้รับวัคซีนเรียบร้อย
ฮัลโหลโบ้ขอบคุณนะที่ช่วยให้ได้ฉีดวัคซีน
เฮ้ยไม่เป็นไรเรื่องแค่นี้เองอยากช่วยอยู่แล้ว
เออแต่ช่วยอะไรเราอีกอย่างได้เปล่า
อะไรเหรอ
ช่วยไปกินข้าวกับเราได้ไหม
A few moments later.